เบส รักษ์วนีย์เผยสเปครักครั้งใหม่ ชอบคนที่โตกว่า ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับเบส รักษ์วนีย์ลูกสาวคนสวยของนักมวยชื่อดัง อย่างสมรักคำสิงห์ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักนึงแล้วทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามอยู่อย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนหลังที่จากสาวเบสกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้ง เจ้าตัวจะยิ่งทวีคูณความสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะล่าสุดสาวเบสก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการชาใจแชร์ริ่ง เปิดเผยถึงสเปคหนุ่มที่บอกว่าสเปคหนุ่มที่อยากมีอนาคตด้วยหนูเป็นคนชัดเจนมากๆนะ มีสเปคตั้งแต่เด็กๆและทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ก็คือชอบคนที่โตกว่าถามว่า50เอาจริงนะหนูไม่ติดแต่คนอาจจะมองว่าคบกับคนแก่เธอต้องอยากได้สมบัติเขาหรือเปล่าชาวเน็ตต้องถามงี้ แต่ในความจริงถ้าโตกว่าแล้วคุยรู้เรื่องอะได้เลยคือหนูเป็นผู้นำครอบครัวคนนั้นก็ต้องเป็นผู้นำกว่าหนูต้องดูแลเราและลูกได้บริวารครอบครัวเราและเขาได้เลยถ้าโตกว่าเราไม่กี่ปีแต่ความคิดที่โตได้การวางแผนอนาคตเลย